เผยแชทลับหลวงประดิษฐ์ โตโน่ ถูกโยงเต็มๆส่งข้อความคุยสาวหวานมาก เรียกว่ามาตามนัดจริงๆสำหรับเพจดังอีซ้อขยี้ข่าว อีซ้อที่ได้ออกมาทิ้งท้ายไว้ก่อนหน้านี้ว่า พรุ่งนี้ 10 โมงมีทีเด็ดทุกสื่อปูพรมรอนะคะ ตอนแรกจะเปิดวันที่ 16 เปลี่ยนใจล่ะ หลังมีประเด็นร้อนดารานักร้องชายนอกใจแฟนซึ่งเมื่อวานนี้ 14 เมษายน ทางเพจโพสต์แชทของฝ่ายหญิงที่คุยกับแฟนหนุ่มพร้อมระบุว่าแคปชั่นว่าก่อนที่อดีตแฟนหนุ่มจะไปเจอฝ่ายหญิงอยู่กับนักร้องชายที่คอนโดได้มีการทักไปหาฝ่ายหญิง และวันนี้ 15 เมษายน อีซ้อขยี้ข่าว อีซ้อได้ออกมาเผยแคปชั่นว่าคิดถึงนะฝันดีเจ้าอุ๋งแชทของหลวงประดิษฐ์ที่ส่งไปหาผู้หญิงคนหนึ่งประโยคหวานหวานน้ำตาลเรียกพี่แต่ประโยคนี้มีใครบางคนต้องกินน้ำตา พร้อมกับภาพข้อความแชทลับของหลวงประดิษฐ์ที่คุยกับผู้หญิงที่เป็นประโยคหวาน เรียกอีกฝ่ายว่าเจ้าอุ๋ง ซึ่งก็ทำเอาคนโยงไปที่หนุ่มโตโน่แบบเต็มๆทันทีพากันคอมเมนต์รัวๆเช่นกับแฟนเรียกเขาพยาธิน้อยกับสาวน้อยเรียกเขาเจ้าอุ๋งปุ่มอ้วกอยู่ตรงไหนหวานแตกแตนแต่มีแฟนกันอยู่แล้วหลักฐานขนาดนี้จะแถอะไรอีกขอให้นิชาตัดขาดกับมันสักทีเสียดายเวลาตั้ง7 ปีกว่าพร้อมแบนคนนอกใจให้เป็นตัวอย่างอุ๋งอุ๋งเหมือนเรียกหมาเลยนี่แค่น้ำจิ้มโมมาสินะอุ๋งอุ๋งขอโพสต์ต่อไปเลยค่ะวันนี้ว่างทั้งวันถ้าผิดแล้วเป็นครูนี่คงระดับศาสตราจารย์เฮ้อขอเสียงหน่อยยอยอคนที่บอกคิดถึงแฟนคนอื่นทั้งที่ตัวเองมีแฟนอยู่แล้วต้องเป็นคนสันดานแอ บบไหนก่อนขอให้คุณนิชาตื่นจากฝันร้ายครั้งนี้ไวๆนะคะขอให้คุณนิชาพ้นจากเคราะห์กรรมสาธุมาสักทีเถอะค่ะที่ว่าเด็ดๆค่ะไถมือถือจนปวดนิ้วแล้วค่ะแค่นี้หรอซอ